สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิม วันนี้ได้เดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็มา ติดตามข้อมูลเด็กหายในพื้นที่ บ้านผาสุกหมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลแม่ยาว จังหวัดเชียงราย นะครับ สำหรับเด็กน้อยที่สูญหายนะครับ ก็คือน้องเสือเด็กชายเกรียงไกร แซ่มีนะครับ ก็ได้หายออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทางผู้นำชุมชน แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ก็ได้ติดตามค้นหานะครับ ก็ แปด วันนะครับ ก็ยังไม่เจอยังไร้วี่แววอยู่นะครับ เอ่อ เมื่อเห็นข้อมูลข่าวสารชิ้นนี้ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องเดินทางมาที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ เพราะว่า กรณีเด็กหายผมเคยติดตามค้นหาเด็กในพื้นที่ ตำบล สะพังลานอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือน้องต้าแงนั่นเอง นะครับ เรื่องราว ของน้องเสือหรือว่าเด็กชายเกรียงไกรแซ่หมีนะครับ ก็ละไม้คล้ายคลึงกับน้องต้าแงนะครับ น้องต้าแงเนี่ยนะครับ คุณแม่เนี่ยเป็นชาวเมียนมานะครับ ก็ พาครอบครัว มาตัดอ้อยในพื้นที่ตำบลสะพังลานอำเภออู่ทองสุพรรณบุรี แล้วก็นะครับอยู่ๆน้องก็หายเข้าไปในป่าอ้อย ก็ใช้ เวลาติดตามอยู่ประมาณสัก แปดเก้า วันเหมือนกัน ก็พบว่าน้องเนี่ย ได้เสียชีวิตนะครับ ข้างๆสระน้ำนะครับ นี่คือเรื่องราวของน้องต้าแงส่วนน้องเสือ นะครับ เด็กชายเกรียงไกรแซ่หมี่เนี่ยก็คล้ายๆกัน นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้มานะครับ บอกว่าน้องเนี่ยเล่นอยู่ข้างๆบ้าน ซึ่งข้างๆบ้านเนี่ยนะครับ ก็มีลำห้วย แต่ลำห้วยเป็นลำห้วยที่ มีน้ำตื้นเขินนะครับ น้องเนี่ยเป็นชาวเขานะครับ อยู่กับคุณยายส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ เป็นชาวเขานะครับ แล้วก็แยกกันอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับ เมื่อน้องหายไปทาง คุณยายนะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชนก็ช่วยกันติดตามค้นหาแต่ก็ไม่เจอนะครับ เมื่อหาไม่เจอตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะครับ สื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซ นะครับ เป็นห้องไลน์ต่างๆ เขาก็นำข้อมูลข่าวสารชิ้นนี้ มาตีข่าว ซึ่งโทรทัศน์ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าแล้วก็ช่องเวิร์กพอยต์ช่องแปดอย่างเงี้ยเขาก็ ให้ความสนใจนะครับ อย่างเมื่อวานนะครับก็ มีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานนะครับเขาก็ได้มาประชุมหารือแล้วก็ติดตามทั้งวันแต่ว่าก็ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอวันนี้ก็จะมีการประชุมหารือแล้วก็ติดตามหาน้องเสืออีกนะครับส่วนผลการติดตาม ค้นหาน้องเสือเนี่ยนะครับจะเป็นไปแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะ เดินทางเข้าไปในพื้นที่แล้วก็จะ นำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง นี่คือ ภาพของรถยนต์นะครับของหน่วยงานกู้ภัย เตรียมการขึ้นไปค้นหา น้องเสือเด็กชายเกรียงไกร แซ่มีนะครับที่สูญหายตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็ไปค้นหาทั้งวันแต่ไม่เจอนะครับซึ่ง การเดินทางเข้าไปค้นหา น้องเสือเด็กชายเกรียงไกรแซ่หมี่ในครั้งนี้นะครับก็เป็นไปด้วยความยากลำบากสวัสดีครับผมครับ ครับผมนนท์วิน Channel หรือว่าพันภัย Channel นะครับเมื่อวานการติดตามค้นหาน้องเสือเป็นยังไงครับพี่
ก็วันนี้ต้องทำการค้นหาต่อนะครับ
ครับ
ก็ข้อมูลที่ได้เราก็ไม่ค่อยมั่นใจนัก แล้วก็ เอ่อ เราก็จะต้อง ติดตาม โอเคนะ
ครับ
เดี๋ยวคุณรีบไป
อ่าขอบคุณครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แค่นะ
ครับการติดตามค้นหาน้องเสือหรือว่าเด็กชายเกรียงไกรแซ่หมี่ในวันนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ส่วนราชการจากหลายหน่วยงานนะครับภาพที่พี่น้องได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือหน่วยกู้ภัยของเทศบาลตำบลแม่ยาวจังหวัดเชียงรายก็จะเดินทางขึ้นไปค้นหาด้วยเช่นกัน ครับนี่ก็คือเส้นทางที่จะไป บ้านผาสุกตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย จุดที่น้องเสือ เด็กชายเกรียงไกร แซ่หมี่ได้สูญหายนะครับ จาก พื้นราบก็คือจากจังหวัดเชียงรายเข้าไปเนี่ยก็ประมาณสักห้าสิบกิโลเมตรพี่น้อง นะครับเส้นทางก็ตามที่พี่น้องได้เห็นเลย นะครับก็ เป็นถนนลูกรังนะครับแล้วก็ มีถนนคอนกรีตเป็นบางช่วงบางตอน เส้นทางก็ไม่หมูนะครับระยะทางประมาณ สี่สิบห้าสิบกิโลเมตรต้องใช้ เวลาในการเดินทางก็ประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งว่าอย่างนั้น นะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้เอารถเก๋งมานะครับก็ คือ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่ารถเก๋งนี่นะครับจะค่อนข้างที่จะเตี้ย นะครับส่วนคันที่อยู่ทางด้านหน้าเป็นรถของ จอห์นนี่แฟมิลี่นะครับก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะสูง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะค่อยๆไต่ขึ้นเขาแล้วก็ลัดเลาะไปตามเส้นทางนะครับก็คาดว่าอีกสัก หนึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึง นะครับ ส่วนภาพบรรยากาศข้างในจะเป็นไปอย่างไรเดี๋ยวก็จะถ่ายทำให้พี่น้องได้ชม หัวหน้าครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับหัวหน้าเป็นยังไงบ้างผลการค้นหาครับผม
อ๋อ ลงไปไม่ได้ครับ เขาชัน
อ๋อมันเป็นภูเขาชัน
ครับ เคยหาสองครั้งละสองวันละ
อ๋อในพื้นที่บริเวณนี้หาสองวัน
ครับ ครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครับ ตามข้อมูลที่ส่วนราชการได้รับเนี่ยครับหัวหน้าคิดว่า เขาน่าจะพาเด็กมาที่นี่หรือยังไงครับจึงได้มุ่งหน้ามามามาตรวจที่นี่
เพราะว่าได้กลิ่นเหม็น
ครับ
แป๊บหนึ่งแล้วก็หายไป
อ๋อ ครับ
ครับ
ในส่วนตัวของหัวหน้าคิดว่าเด็กเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
ไม่ทราบครับ <laughs> ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจใช่ไหม อืม มันมันเงียบเกินไปเนาะหัวหน้าเนาะ
เงียบครับ
คือมันแปลกๆคือค่อนข้างจะแปลกมากทีเดียวก็ไม่พบสิ่งบอกเหตุใดๆทั้งสิ้นเลย
ครับ ไม่มี
อ๋อครับผม
แล้ววันนี้ก็ไม่มีกลิ่นแล้ว
ไม่มีนะ
ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ
ครับแล้วจะทำยังไงต่อหัวหน้าจะมีการติดตามค้นหาต่อไปหรือหรือยังไง
ก็ไม่ทราบครับ
ต้องรอประชุมอีกแหละ
อ๋อต้องรอประชุมนะครับ
รอหน่วยทางโน้นมาเลย
ครับ
มันก็ ลำบากพี่น้องเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ภูเขาสูง
ครับลำบากขึ้น ครับขึ้นเขาลงเขาลำบาก
ถามความแง่คิดความรู้สึกแง่คิดมุมมองของหัวหน้าถามตรงๆเลยครับคิดว่าเด็กเนี่ย นะครับจะถูกอุ้มหายหรือว่า มีสัตว์ป่าเนี่ยนำเด็กไปไหม
ก็ไม่ทราบครับ
ไม่มีข้อมูลเลย
ไม่มีข้อมูลเลย
ไม่มีข้อมูลอะไรครับเงียบครับ
อืมไม่มีข้อมูลเลย มันหายไปแบบดื้อๆ
เออมัน
มันเงียบ
มันมันมันเงียบเกินไปเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ เอ่อภาพที่พี่น้องได้เห็นนะครับเอ่อนู้นนะครับก็จะมี เจ้าหน้าที่ส่วนราชการนะครับทั้งกู้ภัยทั้งอปพล นะครับทั้งมูลนิธิกระจกเงา นะครับแล้วก็อีกหลายหน่วยงานนะครับก็มาร่วม กันค้นหานะครับแต่ว่าวันนี้นะครับก็ยังไม่พบร่างนะครับของน้องเสือ